โอ้ย พี่น้อง เจ้าฮู้บ่ว่าข้อยพ้ออิหยัง ยายอันที่อันลาวว่าให้ฉันแหมค่ะ ว่าอย่ามาเก็บป่านี่ ลาวมาก่อนว่าซั่นว่า บัดนี้ฉันก็ย่างออกมาเนาะ ผัวลาวนำหาลาวแหม ผัวลาวบอกว่า เจ้าเห็นคนไทยมาเก็บเห็ดบ่ ว่าซั่นว่า ฉันก็ว่า โอ้ เห็นอยู่ อันอายุประมาณ 50 บ่ ผัวเพิ่นเลยว่าแม่น แม่นว่าซั่นว่า เจ้าเห็นเขาอยู่ไส โอ้ย อยู่ในป่าข้างหลังข่อยพุ้นล่ะ เจ้า อันย่างตรงขึ้นไปนี่ประมาณ 500 เมตรเด้อ ฉันเห็นลาวอยู่เลาะนั่น ว่าซั่นว่า ฉันเลยว่าเป็นหยังล่ะ โอ้ย เมียข่อยหลงป่าพะนะ อื้อ แต่ซังเนาะแม่ใหญ่นี่แหม บัดนั้นลาวบอกฉันว่า ป่าเจ้าของมาก่อน เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ คนไทยนำกัน ห่าลางคนก็เป็นตาหน่ายตาหน่ายเด้อค่ะ อีหลี มีแต่คิดว่าป่าเจ้าของเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ไคแน่ค่ะ ได้เว้าพื้นเขา